โอ้โหปลาช่อนกับปลาโดไซส์เท่ากันเลยอ่ะ ดูปลาช่อนนี่โคตรอ้วนเลย สุดยอดสุดยอด กัดดีจริงๆ โอ้โหดูปลาช่อนดิ ปลาช่อนกับปลาโดไซส์เท่ากันเลย ใหญ่จริงๆยอดยอด เมื่อวานเล่นไซส์ป๊อก วันนี้เล่นไซส์ใหญ่เลยโอ้โห ใหญ่จริงๆ ปลาช่อนกับปลาโดไซส์เท่ากันเลยอ่ะ เมื่อวานไซส์ป๊อกไปเกือบ50ตัว วันนี้โอ้โหเล่นไปแล้วเช้าๆ2ตัว อันนี้ปลามันใหญ่หรือว่ากระมังมัน เล็ก มองว่าปลามันใหญ่นะ กระมังมันก็น่าจะเท่ากันอ่ะ โอ้โหสุดยอดสุดยอดผ่านผ่านผ่าน